สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Gundam Age ทู Magnum นะครับ เอส วี Version นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Build Diver นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปในคลิปเปิดกล่องนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน part บางส่วนนะครับ จากตัวของ Gundam Age ทู Magnum นั่นเองนะครับ ซึ่ง part ที่เพิ่มเติมเข้ามานะ มันก็จะเป็นตัวแพ็คหลังนะครับ แล้วก็ตัวเท้านะครับที่เรียกว่า Leg Additional Unit นะครับ แล้วก็ตัวฐานก็จะทำให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวเท้าเนี่ย มันจะยาวขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น part ที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งสามารถยืนแบบปกติได้นอกจากที่จะมายืนกับตัวฐานแล้วนั่นเองนะครับ โดยรวมคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้อ้อก็มันอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขาด้วยนะครับผมคร่าวๆนะประมาณนี้ของตัว Gundam Age ทู Magnum SV Version แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะได้ part นะครับ ก็คือ backpack ด้านหลังน่ะก็จะมีขายแยกนะครับเดือนนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับตัวชิกุรุชิลนะครับ หรือว่าตัวโล่เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีมาให้ สองอันก็จริงนะฮะ อันนึงติดที่มือแหละ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่มีตัวจอยนะฮะที่สำหรับติดที่ตัวแขนนั่นเองนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นชิ้นสมบูรณ์นะ ยกเว้นขาดตัวจอยนะครับ แล้วก็ตัว beam saber นะฮะ สองชิ้นนะครับ beam saber ที่ให้มา แล้วก็จะมีแกนนะครับสำหรับเปลี่ยน part เป็นยานนะฮะ เป็น Phoenix เป็นยาน Phoenix นั่นเอง แล้วก็มีมือมาให้นะครับ นี่ จริงๆมีมือมาให้เพิ่มอีกสามชิ้นนะฮะ แต่ผมหาอีกชิ้นหนึ่งไม่เจอนะฮะ เก็บไว้นานเกินนะฮะ กระเด้งหายไปไหนไม่รู้ อีกชิ้นหนึ่งก็คือสำหรับ ถือปืนนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มันถือกันได้หมดนะครับ ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นแบนะฮะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นกำสนิทนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู จุดขยับดีไหม เรามาดูจุดขยับคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยน part เป็นตัวยาน Phoenix Mode นะ สำหรับฟอร์มโดยรวมนะครับของตัว Gundam Age ทู Magnum นะครับ เอส วี Version ตัวนี้ก็คล้ายๆนะครับของตัวเดิมนะครับ part ที่เพิ่มมาก็คือ part เท้าตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าจะยืนปกติเราก็ขยับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปิดเท้าด้านบนนะครับ ชิ้นนี้เก็บนะครับ ก็จะเป็นการยืนแบบ กับพื้นได้นะฮะ เก็บไป นะครับ นี่ ก็จะยืนได้แบบนี้ นะฮะ อ่า ตามนี้เลยนะครับ ในการยืนปกตินะ โดยที่ไม่ต้องใช้ฐาน เพราะว่า ฐานเขาจะเพิ่มชิ้นนี้มาให้นะครับ ทำให้มันสูงขึ้นนะครับ ในการวางกับฐานนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว F-Funnel นะครับ ทั้งสี่ชิ้น อันนี้ลูกเล่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามารถ ถอดมาเป็นตัวด้ามดาบได้นะครับ แล้วก็ ในโหมดของ Phoenix Mode นะครับ ในการแปลงร่างเป็นยานก็สามารถ โยกพับแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ โดยเมื่อปกติมันจะเป็น part นะครับที่ติดกับตัวชิ้นไหล่นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ของไหล่ซ้ายและไหล่ขวานะครับ สามารถพับไปมาได้นะครับ แล้วก็โยกไปมาได้นะครับ ตามนี้ ส่วนสำหรับอันนี้ Sigma Sit Funnel นะครับ เดี๋ยว มันจะต้องถอดอันนี้ อ่า มีลูกเล่นในการเปิดนะครับ ชิ้นสีขาวนะครับ ทั้งสี่ชิ้นนะครับ รอบด้านนะครับ ตามนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะมีลูกเล่นที่เพิ่มเติมนะครับ เราก็ไปหา ฐานตั้งนะครับ เพื่อจะมาติดตัว นี่ Sigma Six Funnel ตามนี้ มันก็จะเป็นการ ตั้งของตัว Funnel ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีให้ดูนะครับ ในส่วนของการ ใช้ลูกเล่นของตัว Funnel นะครับ ตามนี้ นะ แสดงให้ดูกันง่ายๆไปก่อนแล้ว โอเค ลูกเล่นของเขาก็มีประมาณนี้นะครับ เมื่อติดกับตัวแพ็คด้านหลังเนี่ย ก็จะสามารถ ยกขึ้นยกลงนะครับ แล้วก็ขึ้นลงของตัวเขาอย่างนี้ได้ นี่จะเราจะชิดก็ได้ เราจะเอามาไว้ข้างนอกก็ได้อย่างนี้ นี่ เราจะเลือกที่จะชิดนะครับ หรือว่าเลือกที่จะออกกางออกมา สำหรับผมผมขอกางออกมาดีกว่า เพราะว่าถ้ามันชิดเนี่ยมันจะติดกับตัว F funnel นั่นเอง สำหรับจุดขยับเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนอีกอันนึงนะครับ ที่สามารถ ดึงออกมาด้านหน้าได้นะครับ โดยสำหรับอาวุธปืนก็จะเรียกว่า Beam Vulcan นั่นเองนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ชิ้นขาชิ้นเท้าอะไรเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะฮะ เรามาสนใจในการเปลี่ยนฟอร์มเป็น Phoenix Mode กันดีกว่านะ สำหรับ Phoenix Mode นะครับ ก็ กดตรงนี้เลยนี่ กดไหล่มันลงมานะครับ เปิดชิ้นไหล่ตรงนี้ นี่ ทั้งสองข้างทำอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ชิ้นนี้ เออเราถอดขาออกไปเลย ออกมาทั้งยวงอย่างนี้เลยนะ นี่ ตรงนี้เราก็จะเหลือแค่นี้ อันนี้เราก็ ปิดมาด้านหน้า ปิดมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้ เราก็ดึงเนี่ยมันจะมีดึงตรงนี้ได้นะเห็นไหม นี่ ดึงมันออกมานะครับ แล้วมันจะมีเดือยตรงนี้เราเอามาติดกับตรงนี้ นี่ มันก็จะล็อกของเขาพอดีนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อพอไอ้นั้นเสร็จเราก็เก็บหัวลงไปอ่า จะได้ประมาณนี้แหละ สำหรับตัวแขนนะครับเราก็ โยกให้มันเป็นระนาบทำนี้ทั้งสองข้าง นี่ทำสดๆกันเลยอะไม่ต้องตัดต่อ ได้อย่างนี้เสร็จเราก็โยกตรงนี้ไป ติดแขน จริงๆมันควรถอดแขนออกก่อน แต่ผมไม่ นี่โยกมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ คร่าวๆเป็นอย่างนี้แล้วเราก็กาง กางปีก นี่ เราก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับปีกด้านนี้นะ เดี๋ยวปีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับโอเคนี่เราก็ได้ในส่วนของตัวยานนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคร่าวๆนะครับประมาณนี้ต่อมา เรามาดูกันที่ ชิ้นของ ตัว Hyper Dot นะครับ เราก็ นี่มันจะมีชิ้นตรงนี้ดึงมาได้นะครับ ชิ้นของ ด้ามจับของปืนนะฮะเราก็โยกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นของชิกุรุชิลนะครับ มันจะมี จุดตรงนี้นะครับแล้วก็จุดตรงนี้ติดเข้าไป นี่ ได้แล้ว ต่อมา เราจะเห็นตรงที่หน้าอกนะครับตัว A เนี่ยจะมีร่องอยู่ เราก็เอาด้ามปืนนะครับ เสียบเข้าไป นะครับตรงนี้เราก็จะได้รูปร่างนะครับคร่าวๆนะฮะประมาณนี้แหละ ต่อมาเรามาดูกันที่ชิ้นขานะครับ ชิ้นขาเนี่ยเอ่อเราเก็บ ตรงนี้ก่อนเลย ให้มัน อยู่ในรูปร่างของที่เป็นหุ่นตัวยืนตอนเริ่มแรกของเรานะอ่ะ นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็ถอดชิ้นนี้ออกนะครับ เราก็ใส่แกนตรงนี้เข้ามาแทนนะฮะ อย่างนี้ ขา ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำชิ้นในส่วนของขานะฮะ มาใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรูปร่างนะครับของตัว Phoenix Mode นะฮะคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ โดยรวมนะครับสำหรับตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อ ตรงส่วนแขนนี้ก็ต้องติด F Funnel นะฮะแล้วส่วนขาก็ยังมีของ Leg Unit อีกโอ้โห นี่ ก็สำหรับคนที่มีตัวหุ่นอยู่แล้วนะฮะ ก็รอ part เสริมแล้วกันนะฮะ หรือเอ่อถ้ายังไม่มีนะครับก็จัดตัวนี้ไปได้เลยไม่มีปัญหานะครับเล่นได้เหมือนกันนะครับ สนุกสนานนะ เพราะว่าตัวนี้นอกจากจะมีฟอร์มที่เป็นหุ่นยนต์แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอร์มนะครับเป็น Phoenix Mode ได้อีกต่างหากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกมันก็จะยังมี part ชิ้นส่วนอื่นๆมาให้ด้วย ให้เล่นนะฮะแต่ว่าเราก็ ต้องไปหาตัวเดือยนะครับสำหรับติดชิคุรุชิลให้ครบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะ แขนซ้ายแล้วก็แขนขวานั่นเองนะครับนี่ โอเค แล้วนี่ก็คือครบแล้วนะฮะทั้งหมดนะครับของตัว Gundam Age ทู Magnum SV Version นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะหรือว่าสนใจก็มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูและยังไม่เคยกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบ ทุกๆวันเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม